สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายตรง หัวไหล่ ไหล่ติดนะคะ ตรงนี้ของเราโอเค เพื่อนยกมือขึ้น สามมือไว้ นะคะ แล้วก็ จับข้างนี้ไว้ มาแตะตรงนี้ ด้านนี้ นะคะ โอเคต่อไป เราก็จะมาทำ จับตรงข้อศอกนะคะ อันนี้ ต่อไปก็เป็นท่าหมุนหัวไหล่ค่ะ กลับข้างค่ะ แล้วก็เอียง แล้วต่อไปก็ ตรงลำคอนะคะ เงยหน้าขึ้นค่ะ ให้ตึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงปลายนิ้วมือของเรานี่นะคะ ต่อไปก็หูค่ะ นวด นะคะเบาๆหลับตาลงค่ะผ่อนคลาย ต่อไปค่ะสองมืออย่างนี้นะคะ สองหรือสามก็ได้ค่ะ นี้นะคะ แล้วก็หัวคิ้วค่ะลูดนะคะ ลูดไปเลยค่ะ นั่งดูโทรศัพท์นานๆเมื่อยล้าตานะคะตานี้ช่วยได้ค่ะ แล้วก็ บีบนะคะ แล้วก็ สี่มือเลยค่ะลูด แล้วก็ลูด อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ประสานไว้อย่างนี้นะคะ ตรงสมองนี้ มือประสานไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนซ้าย ตรงขมับของเราไว้นะคะ another side ค่ะ turn หมุนอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูดค่ะ โอเค ลูดอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ นิดนึง นะคะ ประสานไว้อย่างนี้ เล่นโทรศัพท์นานๆนะคะ มือของเราก็จะล็อกจะเกร็งนะคะ เอ๊ะ ดูดขึ้นไปให้สุดค่ะ เห็นไหมคะ จะมีเลือดสีแดงนะคะเนี่ย นะคะ ให้เลือดไปหล่อเลี้ยงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูดขึ้นไปค่ะ แล้วก็อีกด้านนึงค่ะ ก็จับมือเราไว้อย่างนี้ ลูดขึ้นไปค่ะ เห็นไหม สีแดงเลย ข้างในก็ลูดขึ้นไปค่ะ มันก็ลูดขึ้นไปค่ะ เห็นไหมคะ เลือดมือแดงเลยเห็นไหมคะ เลือดไหลเวียนดีนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ นะคะ ต่อไปก็หัวของเรา มือซ้ายเอียงขวา มือขวาเอียงซ้าย เงยหน้าขึ้นไปอีกค่ะ ประสานไว้กดคอลงค่ะ ก็หน้าขึ้นไปค่ะ เอียงค่ะ รอบหนึ่ง <sighs> เสร็จภารกิจของเราวันนี้นะคะ หน้าสวยมือไม่ล็อกนะคะ โอเค